กำลังเดินทางไปโคราชนะครับ วันนี้มีภารกิจพิเศษครับ ก็ เดี๋ยวเดินทางไปถึงเนี่ยจะเป็นยังไงเดี๋ยวรอดูกันแต่วันนี้ ผู้ช่วยแห่งกกอกครับ คุณเอนะครับ และก็ช่างภาพของเรา นี่ ได้เรียบร้อยไปแล้ว ตั้งแต่ออกจากกรุงเทพมา ก็ขึ้นนอนเลยนะเป็นรถตีตัวนอน เดี๋ยวรอดูครับว่า อีกนานไหมจะถึงที่ โคราชนะครับเจอกัน ถึงแล้วครับ
พาณิชย์ นักข่าวภาคสนามดีเด่นครับอมรินทร์ทีวี HD ช่อง 34
เสร็จเรียบร้อยแล้วครับภารกิจวันนี้ครับ ขอบคุณนะครับบ๊ายบาย ก็สำหรับภารกิจวันนี้ก็เสร็จทั้งหมดแล้วนะครับ ก็วันนี้จะมาอวดรางวัลถึงที่บ้านแล้วเอารางวัลกลับมาที่บ้านแล้วนะครับ ก็ต้องขอบคุณ อันนี้ต้องขอบคุณสมาคมผู้สื่อข่าวของจังหวัดนครราชสีมา แล้วก็สมาคมสื่อสารมวลชน ที่คัดเลือกแล้วก็มอบรางวัลนี้ให้ไอนะครับ เป็นรางวัลนารายณ์ทรงสุบรรณครั้งที่1นะครับ ก็ถ้วยรางวัลเป็นแบบนี้ คนบอกว่าให้อวดหน่อยนี่ ลักษณะเป็นแบบนี้เลย เนี่ยฮะ เป็นรูปพระนารายณ์ทรงครุฑก็คือนารายณ์ทรงสุบรรณแล้วก็มีการเขียนตรงนี้นี่ ชื่อรางวัลคือไอซ์ของ Sarawat Kijpanit นะครับ เป็นนักข่าวภาคสนามดีเด่น สังกัด สถานีโทรทัศน์อมรินทร์ทีวี แล้วก็สาขาผู้ประกาศข่าวดีเด่นนะครับ ก็ขอบคุณที่มอบรางวัลนี้ให้ แล้วก็ตื่นเต้นดีใจมากๆ อันนี้ถ้วยรางวัลนะครับ ที่คนเห็นกันนี่ มีเลขด้วยฮะ 999 อยู่ข้างหน้า ส่วนข้างหลัง นี่คือเลขคิวรับนะ ไม่ได้บอกอะไรนะฮะ 61 เดี๋ยวมีอีกหนึ่งอันนี่วางไว้ก่อน นี่ อันนี้นะทุกคนยังไม่เห็นก็คือเป็นใบประกาศเกียรติคุณเนาะ เป็นเกียรติบัตรแล้วง่ายๆ ก็เขียนไว้ก็เหมือนกันครับ เป็นใบประกาศเกียรติคุณตรงนี้ ผู้ประกาศข่าวดีเด่นอะไรเงี้ยครับ จริงๆก็ขอบคุณนะครับ ขอบคุณแฟนๆทุกคนที่ติดตาม แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ให้กำลังใจมาโดยตลอด ทุกคนที่แบบ support ไอซ์มาโดยตลอด ทุกๆกลุ่มทุกๆเพจที่เป็นแฟนคลับของไอซ์แล้วก็ ขอบคุณจริงๆ ขอบคุณบ้านสารวัตรโฮม ขอบคุณ ไอซ์สารวัตร Official Fan ขอบคุณ เพจ ที่เป็นกลุ่มคนรักพี่ไอซ์สารวัตรคนรักพี่ไอซ์ Sarawat Kijpanit กลุ่มไอซ์ Sarawat Kijpanit เพจไอซ์ Sarawat Kijpanit ขอบคุณแฮชแท็กไอซ์สารวัตรขอบคุณทุกๆคนจริงๆนะครับ วันนี้ขอบคุณจริงๆ แล้วก็ยังไงฝากติดตาม support ไอซ์ไปต่อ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 ไปนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณครับ อย่าลืมนะติดตามช่องไอซ์สารวัตรกิจพาณิชย์ด้วยนะครับ ICESARAWAT นะครับเป็นภาษาอังกฤษช่อง YouTube นะครับแฟนเพจก็อย่าลืมไปติดตามกันนะครับไอซ์สารวัตรนะครับ แล้วก็ช่อง ไอซ์เอง Facebook นะครับ Sarawat Kijpanit นะครับอินสตาแกรมด้วย ice_ สารวัตร